มาดูนะคะ วันนี้เรามาต่อกันที่แบบฝึกหัด 2.7 นะคะ แบบฝึกหัด 2.7 เขาให้เรานะคะ แสดงวิธีหาจำนวนที่แทนด้วยก็คือตัวไม่ทราบค่านะคะ ให้เราหาโดยใช้เครื่องคิดเลขเนาะ หรือถ้าเราไม่มีเครื่องคิดเลขเราก็ใช้โทรศัพท์คิดก็ได้นะคะ หรือถ้าเราไม่มีอุปกรณ์จริงๆ เราก็ใช้วิธีการตั้งลบนะคะ หรือตั้งบวก ข้อที่ 1 นะคะ 145,732 ลบกับตัวไม่ทราบค่าใด ได้เท่ากับ 83,450 หาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นนี่ตัวนี้นะคะ และตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบ ทำอย่างไรเราถึงจะได้ตัวไม่ทราบค่าตัวนี้มา เราก็ใช้จากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ เราก็จะได้ว่าตัวไม่ทราบค่าตัวนี้ เท่ากับ เราหาคำตอบได้อย่างไร เราก็เอาตัวตั้งนี้ลบกับ ตัวที่เป็น ผลลัพธ์ตรงนี้นะคะ ก็จะได้ว่า 1,457,000 ขอโทษค่ะ 145,732 ลบกับ 83,450 นะคะ เมื่อเอา2จำนวนนี้มาลบกัน เราก็จะได้ออกมาเป็น 62,282 นี่คือตัวไม่ทราบค่าตรงนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 หาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้ง และตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบเนาะ ถ้านักเรียนฟังความรู้เมื่อวานที่ครูส่งคลิปไปให้นะคะ การหาค่าตัวไม่ทราบค่า ที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบ นักเรียนก็จะเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้ได้นะลูกนะ หาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้งตรงนี้ ตัวอะไรก็ไม่รู้ตรงนี้ ลบกับ 361,084 แล้วได้เท่ากับ 254,136 เราก็ใช้ความสัมพันธ์การบวกและการลบมาหาคำตอบนะคะ หาตัวนี้เราก็จะต้องเอา นี่ จำนวนนี้นะคะ แล้วเปลี่ยนจากเครื่องหมายลบตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกเขามีมาให้แล้ว บวกกับจำนวนนี้นะคะ ตัวลบตรงนี้นะคะ บวกกับตัวนี้ก็จะได้ออกเป็นตัวไม่ทราบค่าตัวนี้นะคะ ข้อที่ 3 ก็เหมือนกันนักเรียนทำเองนะคะ ต่อไปหน้านี้เราก็ทำคล้ายๆกันเลยนะคะ เราก็ทำเลยว่า เขาให้หาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้ง และตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะคะ ลบกับจำนวนนี้แล้วได้เท่ากับจำนวนนี้ เราก็เขียนตรงนี้เลยว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างการบวกกับการลบ จะได้ว่าตัวไม่ทราบค่าตัวนี้นะคะ หาตัวไม่ทราบค่าตัวนี้หาได้อย่างไร ก็โดยการ เอานี่ตัวคำตอบตรงนี้นะคะ บวกกับจำนวนนี้ ก็จะได้ออกมาเป็นตัวไม่ทราบค่าตัวนี้เนาะ เราทำให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ แบบฝึกหัดที่ 2.7 นะคะ